สวัสดีทุกคนนะครับ ผม torry สไนเปอร์ยาฮูอยู่กันใน Vehicle Legends กันอีกครั้งไปดูกันครับวันนี้เราจะจัดรถอะไรนะฮะ มาครับทุกคนฮะ วันนี้เอาเบาๆไปก่อนครับตาดานนี่เลย Opera Sierra นะครับผมโอ้ทรงรถมันดูเรียบๆเนาะแต่ในชีวิตจริงเนี่ยมันจะดูโค้งๆมนๆนะครับ ผมจะขึ้นรูปให้ดูนะฮะ ซึ่งเขาก็คือแมคลาเรนเซนนานั่นเองนะครับผมเฮ้ยสวยทีเดียวนะครับในชีวิตจริงนะฮะต่างกับในเกมอยู่เยอะพอสมควรนะในเกมมันจะดูเหลี่ยมๆหน่อยนะครับและก็เปิดประตูไม่ได้นะครับเปิดได้แค่ฝาหลังตรงนี้เท่านั้นเองเนาะเอาละครับทุกคนฮะความเร็วสูงสุดเครื่องเดิมของเขาอยู่กันที่สามร้อยเจ็ดสิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมงราคาก็ไม่ได้แพงแล้วก็ไม่ได้ถูกเนาะหนึ่งล้านเครดิตนะครับผมอัตราเร่งศูนย์ถึง หนึ่งร้อย สองจุดสอง วินะฮะ braking ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะทุกคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเออแล้วก็ handling ควบคุม เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาฮะโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับเราจะมาจัดไปพร้อมกันเลยนะฮะ สาม สอง หนึ่ง Purchase ยาฮูได้มาแล้วครับไปดูกันเลยมาครับทุกคนฮะมา spawn เลยนะฮะ Opera Sierra หรือ McLaren Senna โอ้โหมาแล้วจ้า โอเคน่าจะเปิดประตูได้เนาะตอนนี้อาจจะเปิดไม่ได้แต่ในอนาคตอาจจะเปิดได้ก็ได้นะครับผมนะเข้าไปดูข้างในกันก่อนแล้วกันนะครับนี่ข้างในประมาณนี้นะครับเฮ้ยเหมือนจะนั่งได้สี่คนเลยเนาะข้างหลังเขามีเบาะให้มาด้วยนะครับอ่ะสวยงามนะครับทุกคนฮะอ่ะลองมาฟังเสียงเครื่องกันเลยแล้วกันเนาะสาม สอง หนึ่ง
Okay.
ว้าวเสียงเครื่องอย่างลั่นทุกคน burn ยางด้วยนะครับตอนนี้ขับเคลื่อนล้อหลังเนาะเฉียบมากเอาละครับทุกคนนะเดี๋ยวเอาเจ้าคนนี้เนี่ยไป test เดิมๆกันก่อนละกันเนาะมาเริ่มกันด้วย Drag Race นะครับทุกคนฮะ มาเอามุมมองข้างในเลยนะครับ Here we go โอ้โห มุมมองข้างในโคตรเร้าใจนะฮะ เป็นไงครับเป็นไงครับความเร็วสองร้อยกว่านะครับโอ้โหความแรงแรงใช้ได้นะครับผมนะเออแรงดีว่ะทุกคน เจ็ดจุดแปดสาม วิ Drag Race เครื่องเดิมมาดู Highway Race กันบ้างครับทุกคนฮะ Here we go ไปแล้วจ้า โอ้โห ดูเหมือนว่าเครื่องเดิมจะให้เทอร์โบมานะครับทุกคนได้ยินเสียงเทอร์โบดังมากแต่ไม่รู้ทุกคนจะได้ยินกันไหมเนาะ โอเค สิบวิความเร็วสามร้อยกว่าแล้วนะแรงนะครับ แรงนะครับสามร้อยแปดสิบห้าตึงๆนะครับเดี๋ยวทางลงเราจะกดไนตรัสไปด้วยเนาะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะนี่ทางขึ้นอยู่นะครับ
Okay.
เอาละฮะลงนะครับเริ่มจะลงแล้วฮะ Here we go ไปครับโอ้โหสี่ร้อย สี่ร้อยยี่สิบ สี่ร้อยยี่สิบกว่าๆแล้วแรงนะครับเนี่ย ปิ้งโอ้โหเป็นไงครับเครื่องเดิม สามสิบเอ็ดจุดแปดแปด วิกับ Highway Race ว้าวไหมล่ะ อันนี้แค่ธรรมดานะทุกคนเออยังไม่ได้ใส่ไข่นะเนี่ย มาดูนี่กันต่อครับทุกคนฮะว่าจะข้าม highway red สองเลนได้หรือไม่นะส่วนตัวคิดว่ามีโอกาสนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างแรงเลยทีเดียว มีโอกาสนะครับเนี่ยโอ้โหผมว่าแล้วมันแรงจริงๆว่ะโอ้ยแรงจริงไม่ติงนางนะครับผม เอาละครับทุกคนฮะครั้งนี้เราอาจจะได้เห็นรถเครื่องเดิมขึ้นเขากันก็ได้นะครับผมมาดูกัน สาม สอง หนึ่ง Here we go ไปแล้วจ้า มันแรงแล้วรถมันก็เบาด้วยนะครับเออเฉียบจริงๆเลยอะ เอาละครับเอาละครับพร้อมนะฮะพร้อมนะครับทุกคนโอ้โหยังไม่ได้ว่ะ <laughs> อาจจะมุมไม่ดีหรือเปล่าเนาะอ่ะไม่เป็นไรครับมาครับทุกคนฮะเรามาพาเขาคันนี้เนี่ยมา Penthouse Garage มาแต่งซิ่งจัดเต็มให้จี๊ดจ๊าดกันเลยดีกว่าแล้วกันไปครับเข้าขับเข้าไปเลยฮะยาฮูมากันแล้วโอ้โหเท่นะผมว่ามันก็สวยนะเนี่ยเฉียบเลยทีเดียวโอเคครับทุกคนฮะโอ้โหดูสปอยเลอร์เขาดีคือแต่งไม่ได้นะครับเนี่ยต้องใช้อันนี้เท่านั้นเนาะเออแต่ของเดิมมันก็ดีแล้วอะนะครับเอาละฮะทุกคนมาเริ่มกันที่ performance upgrade turbo นี่เดี๋ยวผมใช้ดูเครื่องเดิมมันต้องให้เป็นเทอร์โบคู่นะครับผมแต่ว่าเราจะไม่ใช้เราจะใช้แรงๆ Supercharger เรียบร้อย หกหมื่น เครดิตมาต่อกันที่ระบบขับเคลื่อนเขาให้เป็น rear wheel drive มานะครับเราก็ใช้เป็น all wheel drive เลยยาฮูมากันที่ Engine Upgrade นะครับ Engine Upgrade สี่ แปดหมื่นห้าพัน เครดิตสวยงามนะแรงแน่นอนนะครับ Braking Upgrade เราก็จะใช้เป็น Pro Brake สี่หมื่น เครดิตเรียบร้อยนะครับมากันที่ Transmission นะฮะเราก็จะใช้เป็น Pro Transmission เนาะ สามหมื่นห้าพัน เครดิตโอเคสำหรับ Performance จัดเต็มแล้วมากันที่ Suspension เลยละกันนะฮะ Suspension Height ก็จะใช้เป็น เก้า Scrapper หนึ่งหมื่น เครดิตนะครับผมโอ้โหทุกคนสังเกตไหมฮะล้อนี่ทะลุขึ้นมาด้านบนเลยนะครับนี่นี่นี่โอ้โหต่ำมากมากันที่ Suspension Stiffness นะครับเราก็จะใช้เป็น Racing นี่เลยเรียบร้อยนะฮะมากันที่ยางนะครับเราก็จะใช้เป็น Drift ล้อแม็กจะได้ดูกว้างๆอีกเช่นแล้วเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคนนะกับ Performance Suspension แล้วก็ยางเนาะมาต่อกันที่ Appearance กันเลยนะฮะเริ่มกันด้วย Paint Color นะครับทุกคนฮะมาดูกัน
Three days later.
เอาละครับทุกคนฮะและสี Paint Color ที่ผมจะเลือกใช้นั้นก็คืออันนี้เลยนะนี่เลยส้มๆนะครับเหมือนตัวจริงมากเลยทีเดียว มากันที่ Paint Material นะครับผมก็จะใช้เป็น Metal นี่มันดูจี๊ดมากนะฮะประมาณนี้เนาะมาต่อกันที่ skin ผมไม่ใช้นะครับจะใช้เป็นสีนี้เลย rim ล้อนะครับมา rim color
Fifteen minutes later.
และนี่ก็คือสี rim color ที่ผมได้เลือกใช้นะครับทุกคนมันจะออกแบบว่าน้ำตาลแล้วก็ดูทองทองด้วยเนาะมากันที่ rim type นะฮะ
Thousands of tears later.
นี่เลยครับทุกคนฮะ แลด rim นะครับ แอล เอ ดี rim นี่โอ้โหสวยนะผมใช้อันนี้เลย สีไฟหน้านะครับ ผมจะใช้เป็นสีฟ้านี่โอ้โหเป็นกลมๆสองข้างเอ้ยสองดวงต่อข้างนะครับ Underglow นะครับ อย่างสุดท้ายแล้ว Underglow on มาครับ สองหมื่นห้าพัน เครดิต และสี Underglow ที่เราจะใช้นั้นก็คือสีเหลืองอันนี้นะครับ สว่างๆหน่อยนะ เอาละเท่านี้เราก็แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะกับ Performance Appearance Suspension แล้วก็ยางนะครับ เราลงไปดูพร้อมกันเลย ว้าวไหมครับทุกคนฮะ โอ้โห สวยเลยนะ ดูครับ ดูการสะท้อนแสงของเขานะฮะ สีส้มๆเนาะ เออ และทอล้อก็ออกทองทองอ่อนๆนะฮะ โอเค เปิดไฟโชว์หน่อย นี่เลย สีฟ้านะครับผม เปิดประตูหลังหน่อย นี่นี่นี่ช่องเครื่องนะครับ เอาไปดูในนิดนึง โอเค สวยงามนะฮะ มาเริ่มกันด้วย Drag Race ครับทุกคนฮะ สาม สอง หนึ่ง Here we go ไปเลย จะจบกี่วิเนี่ย โอ้โห ดูความเร็วเขา สองร้อย กว่านะฮะ ปึ๋ง เป็นไงครับ เป็นไงครับ โอ้โห หกจุดเก้าสาม วินะครับทุกคน เร็วดีนะ เออ เฉียบนะครับเนี่ย มาดู Highway Race กันบ้างครับทุกคนนะ เราจะดูความเร็วสูงสุด Here we go ไปครับ ความเร็วสูงสุดและดูกันว่า Highway Race เนี่ยเขาจะทำเวลากี่วินะครับผม โอเค เกียร์หกแล้ว เกียร์เจ็ดแล้วนะครับ สามร้อยสี่สิบ สามร้อยหกสิบ ครับ ความเร็วขึ้นเร็วมาก ไปฮะ สี่ร้อยแล้วครับทุกคน สี่ร้อยสิบเก้า นี่คือความเร็วสูงสุดของเขานะครับ กับเครื่องจัดเต็มไม่กดในตัดมา เราจะกดขาลงขาลงครับ ไป เป็นไงฮะ ขึ้นไปถึง สี่ร้อยสี่สิบห้า ได้นะครับ โอเค ประมาณนี้เนาะ ประมาณ สี่ร้อยสี่สิบห้า จบ Highway Race ไปที่ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่งหก วินะครับ ผมคิดว่าเจ้ารถคันนี้เนี่ยมันคือรถที่ดีของ Circuit Race นะ มาดูกันครับ มาดูไปพร้อมกันนะ มันดียังไงนะครับ นี่ ผมจะขับให้ดูแล้วกันนะฮะ รถคันนี้เนี่ย ตัวจริงเรื่อง Circuit Race นะครับ ถ้าจบสัก เอ่อ หกสิบหก วินะครับทุกคน ถือว่ายอดเยี่ยมนะฮะ บอกเลยว่ายอดเยี่ยม ไป เร็วมาก เร็วมาก ไม่รู้ทำไมนะครับ แต่คันนี้แหละ มันคือเจ้าสนาม Circuit Race ตัวจริง นะฮะ ไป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  ซ้ายซ้ายซ้าย เร็วครับ ต้องเร็วกว่านี้ฮะ ต้องเร็วฮะ ต้องเร็วฮะ เวลาไม่เคยรอ รอเจ้า เวลาไม่เคยรอเจ้า เจ้าก็ไม่เคยรอเวลา อุ้ยเร็วนะทุกคน สามสิบเก้า วิกับ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ฮึบฮึบฮึบ สายไป ขึ้นสะพานครับ กดไนโตรไป โอเค โอเค ทำได้ดีอยู่ ทำได้ดีอยู่ ลัดทุ่งไปเลย ต้นไม้ชนได้นะครับ เฉียบมาก เมื่อก่อนอาจจะมีชนติด แต่นี้ชนได้ครับ โอ้โห เวลาดีว่ะทุกคนดูดิ เวลาดีว่ะอย่าพลาดนะ ปึ๋ง เป็นไงครับทุกคน หกสิบเจ็ดจุดหกหนึ่ง วินะครับ อือหือ คือ Circuit Race เหมาะกับ Circuit Race นะครับรถคันนี้เวลาตึงๆเลยนะฮะผมเคยเห็นคนที่ทำเวลาได้ดีเนี่ยกับคันนี้นะหกสิบห้าวิก็มีนะฮะสุดๆไปเลยครับผมสามารถรับกันได้เลยอ้อผมลืมบอกครับทุกคนนะเมื่อกี้ผมใช้ยาง racing นะครับไม่ได้ใช้ drift นะใช้ drift ไม่ไหวลื่นลื่นเกิน มาทุกคนเดี๋ยวจะพามาดูตรงนี้นะฮะ ว่าเราจะเหินเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเหินขึ้นภูเขาด้วยผมคิดว่ามันน่าจะไปได้ไกลขึ้นนะเพราะว่ารถมันแรงอะนะครับรถมันแรงอะครับดูดิรถมันแรงอะครับหนึ่งล้านเครดิตเท่านั้นนะครับทุกคนเออคุ้มค่าคุ้มราคานะฮะมาครับทุกคนนะรถคันนี้จะพาเราขึ้นเขาได้หรือไม่ถ้าคุณพร้อมแล้วรัดเข็มขัดให้แน่นเปิดไฟใส่หมวก Here we go ไปเลยครับ จะได้ไหมครับจะขึ้นเขาได้ไหมฮะ เราจะไปทางไหนดีฮะซ้ายน้อยโอ้โหไม่ได้ทุกคนอุ้ยเหมือนจะได้อุ้ย <laughs> อีกนิดเดียวอะ take ที่สอง action รอบนี้แหละทุกคนครับผมจะแบบทำให้เต็มที่นะฮะ เข้าโค้งนี้ปุ๊บไปเลยครับกดไปเลยฮะออมในตัดไว้นิดนึง และเราก็จะพุ่งเฉียงๆนิดนึงแล้วก็ไป เราจะต้องขึ้นเขาให้ได้นะวันนี้อ่ะจ้าฮู้เป็นไงฮะทุกคนฮะ มาได้สักทีนะเออ <laughs> เขาก็ทำได้นะหนึ่งล้านเครดิตนะทุกคนเออคุ้มค่าจริง ดึงแบะ มาเหินกันอีกที่หนึ่งครับทุกคนฮะตรงนี้เนี่ยเขาจะพาเราไปเออหน้าสวนสนุกตรงนู้นนะฮะตรงบอร์ดวอล์กไปครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าล้อจะหลุดหรือไม่นะครับกับความแรงขนาดนี้นะฮะแล้วมันจะเหินสูงมากอย่างแน่นอนนะครับ Here we go ไปแล้วไปแล้วจ้าโอ้ยยังพุ่งยังพุ่ง อย่างไรครับอย่างไรครับจะชนก่อนไหมเนี่ยเออจะชนร้านไอ้นี่ก่อนไหมเนี่ยโอ้จับหู ไปแล้วจ้า ถึงโอ้โหล้อไม่หลุดทุกคนอยู่ครบ อุ้ยแรงด้วยสุดแมปเลยฮะมากันต่อครับทุกคนฮะความมันของเจ้าคันนี้เนี่ยมันยังไม่จบครับเราอยากจะเหินไปตรงตึกนี้เหลือเกินนะไม่เคยมีรถคันไหนทำได้มาก่อนนะครับผม ส่วนใหญ่เราจะลงไปประมาณตรงนี้เนาะเพราะว่าทางมันแคบด้วยอะถ้ามันโอ้เออเออกดผิดปะโถเอ้ยโอ้โห ตูมหมุนเลยเอาละครับมาเข้าเรื่องของเรากันต่อนะฮะเตรียมพร้อมนะฮะ Here we เอ้ยเดี๋ยว burn ยางก่อน burn ยางก่อนเออ burn เครื่อง burn เครื่อง Here we go สามสองหนึ่งไป ดาฮู โอ้โหไม่ได้ทุกคนมันสั้นเกิน เอาละครับทุกคนฮะเป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้า Opera Sierra หรือ McLaren Senna คันนี้นะครับเออทรงก็เท่ขับก็ดีนะฮะราชา Circuit Race ตัวจริงนะครับผมบอกเลยนะฮะถ้าชอบคลิปนี้หรือรถคันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับผมเราจะได้มาดูกันอีกเนาะสำหรับคลิปนี้ผมก็มีเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ